ดูมัน เป็นแบรนด์ที่ทำให้คนมง
เป็นอะไรที่แบบ
จริง
เป็นแบรนด์ที่ทำให้คนมงเวใหญ่
หลายคนแล้วนะคุณแม่
หลายคนแล้วด้วย โอ้
ล่าสุดไม่เอาเท่ากับ
ก็บอกแล้ว
ไม่ใช่นะมันเป็นคะแนนวันก่อนไงคะแนนวันที่เขาไลฟ์ตู้ไง
อ่า
ปกติ
ใจดี
เพราะว่าอันนั้นมันแค่สิ้นเดือน แต่ก็ต้นเดือนใหม่
ซูริหิวค่ะซูริเลยไปแต่งหน้า
อันนี้ซูริร่างหนึ่ง
ชุดจ้า
ชุดออกมาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้วค่ะ
มีการสลับชุดหรือเปล่า
ขอเมนูอันได้ไหม
บอกว่า
ไอ้ที่เป็นเศษอะ
สอนนั้นมาจะปล่อยอย่างไรหน้าหรือเปล่า
สรุปหยิบชุดผิดมา
ถูกไหมครับ
ถูกนะ
ถูก100%
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
กินข้าวแฮปปี้พิกนะคะอร่อยมาก แฮปปี้พิก แล้วกินดี
ถ่ายรูปของคุณแม่
อีดอกว่าจะได้ ก็คือฉันกินเสร็จจะไปกินนะ ใครเสร็จคนสุดท้ายจ่ายเงิน
ได้
ช่วยกินหน่อยนะ มันเยอะมาก
เออไข่ตุ๋นน่ะ ทันเนอร์ ไข่ตุ๋นอร่อยมาก ทุกคน
ลุกไปเลยลุกไปเลย
มารีวิวนางงามหรือมารีวิวของกิน
ชุดราตรีพีดิมส่วนพวกเรารู้สึกไงกับชุดราตรีพีดิม
เราเห็นแล้วไงเราก็เลยแบบ
พูดได้หรอแม่
พูดได้
ซึ่งถ้าสามคำก็คือ ตาแตกมากเอาเมื่อวานเกือบร้องไห้แล้วคุณแม่พูดตรง
ครับ เพราะง่วงนอน
ไม่ใช่ ชุดส่งคนคนส่งชุดมงแน่แน่
แฮปปี้พิก
คนส่งชุดไปไหน
จักรวาลเม็กซิโกซูริสาซูซาน่าเลโนคา ไปเลยปะ
ขอทิชชู่อีกอันหนึงค่ะ เอาไปต๊อป
แม่ผู้ช่วยคนทำชุดเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วนะเพราะว่าตาแตก
ฮะ
เอาเส้นนี้ค่ะ
ชุดจึ้งมาก
เอาอะไร
ดิว วิดีโอ
อร่อยมาก ไปหน้าพี่กบมาดู
อืมแล้วก็ชาทำอะไรวะโต๊ะสั่นเลย
มาพี่อ้อม
เราไม่ทำอะไรเลยอยู่เลย
เอามาดี
สวัสดีค่ะคุณแม่
แต่ชุดเบาแล้วเธอเพราะว่าปีนี้เราอยากให้เห็นเป็นตัวตนของน้องคือชุดเบาๆ
เบาแต่เน้น detail นะคุณแม่
เบา ไม่ต้องคาดหวังเยอะเพราะว่าเรา request ว่าขอชุดเบาๆ
ไม่มี story
อี แต่ไม่บอก
ความฝัน
ชอบกินแหละ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าน้องใส่ชุดเบาๆแล้วสวย อร่อยไหม เจอไข่ม้วนเนี่ย
มากคุณแม่
เมื่อเช้ากลับจากห้องกี่โมงกลับจากโรงแรม
ก็เวลาแต่งเสร็จแล้วกลับเลย ลงกลับออกมาที่หลังถูก
ห้องสะอาดหรือเปล่า
ถ้าอาบแล้วถึงทำอะไรเลยตื่นเสร็จออกมาเลย
นั่นแหละแค่นอนก็สกปรกแล้ว
ได้แล้วหนึ่ง
คืออยากจะเป็น
เนื้อนะ
เริ่มกินเนื้อ
แม่ตกยังไม่
ไก่ตุ๋นอร่อยมาก
กินได้ฮะ
มาครั้งแรกแล้วเนี่ยร้านเนี่ย แต่ปีพียังไม่เคยกิน เออลืมขนมไว้ในรถอ่ะ
เบาจริงๆ
คือไหม โตเกียวบานาน่า
กินของเล่นก่อนกินก่อนเกี๊ยว เอาเซ็ตกันด้วย
เสื้อส่งแล้วนะฮะ เสื้อส่งไปแล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่แต่ก่อนมันไม่มีจอ
ไม่เกินมาลืนอ่ะ
เริ่มเลย
อยู่ที่ว่า ขนส่งของแถวบ้านเธอมันเป็นยังไง ชุดเบาๆชุดเบามาก น้ำหนักประมาณ1 กิโลกรัม
อืม
มีคนทายถูกไปแล้วครับเมื่อกี้แบรนด์อ่ะ เป็นแบรนด์ที่ทำให้กับคนมง
อินเตอร์
มาแล้ว
อืม
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะเป็นเต้าหู้ไข่
ซุปอะไรอ่ะกิมจิเหรอ ซุนดูอะ
ไม่รู้ก็กินนะเราไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวจิ้มด้วย
อิ่มอ่ะ รู้สึกมันเยอะมากเลย เขาให้เยอะเพราะว่าเราสวยหรือเปล่า
เราสั่งเยอะค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้สั่งย่างนะยังรู้สึกอิ่มมากเลยอ่ะ จะเลยจะแม่ขอไปไม่เป็น มาดูไหม
นี่
อะไรอ่ะ เจอเลย
ทุกคน
มันกินเร็วอ่ะเรากินเร็วไป
มัน แสงมันไม่สวย ไฟมันลงหัว ไฟมันลงหัว เดี๋ยวจะไปแล้ว มีบัตร prelim มีบัตร prelim เหลืออีก3ใบนะคะใครอยากได้ก็ ทักไลอูรีจูแม่มา เหลือ3ใบใครอยากได้ก็ทักไลอูรีจูแม่มานะคะ จะได้มาดูกันนั่งโซนเดียวกับแม่เลย เพราะว่าพี่เขาอีก2คนที่ฝากจองมาไม่ทัน นะคะ ตอนนี้เครื่องอยู่ญี่ปุ่นอยู่มาไม่ทัน
เครื่องดีเลยเหรอ
เครื่องดีเลย์ ยังไม่แต่งนะคะรู้สึก ไปแล้วนะทุกคนเท่าไหร่บัตรใบละ 2,000 ค่ะโซนของแม่ ขายราคาเท่ากับที่ได้มาเลยค่ะไม่บอกเพิ่ม
เท่ากับ 4,000
แต่ว่าถ้าจะให้เพิ่มก็รับนะคะ
โอนเกินมาก็ได้
เพราะว่าช่วงนี้ต้องการใช้เงินค่ะ
ถ้าแบบ
จะเอาไปโดเนทปลาสลิปกัน นะคะ แม่กดไม่ถึง400ก็เดินทางอยู่นี่ไงเดี๋ยวเปลี่ยนจากร้านนี้ไปร้านกาแฟเดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่ร้านกาแฟอีกรอบหนึ่ง นะทุกคน ขอไปขายบัตรก่อนบัตรเหลืออีก3ใบ